เราคลำมาแล้ว
ก็บอกกับข้าวเขาตรงนั้น
ประมาณอายุ 14เราไปงมกุ้ง
ครับ ครับ
อยู่ตรงท้ายไอ้คูเขาหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะท้ายคูที่ขุดเขตติดต่อกับ
กูก็มาแล้วที่ไหน
ไปอยู่ยีเสียมทางเนี้ย
ประตูยายเสียมโอ้ยทองท่อนนี่
ทางนี้เลยทาง
ท่
ตรงนี้
ใต้เลย
อนทิศตะวัน
กงก็ไอ
ทิศใต้ทิศตะวันตกอะนะ
ไปทางนี้เนี่ย
ตรงนั้นน่ะนะ
อ๋อเคยเห็นเนอะ
เลยไปหรือว่าก่อนถึงครับก่อนคูหรือว่าเลยคูไป
นั่นนะอยู่ในระหว่างคูก็จะ ท้ายคูอ่ะเขตติดต่อท้ายคูนั่นแหละ
คือเท่ากับว่า
ใต้ลงไปอ่ะ
ระหว่างรอยต่อคูเนี่ย ตรงนั้นเลยอาจจะ ระหว่างคูหรือเลยคูไปนิดหน่อยใช่ไหม
เลยคูไปหน่อยนึงประมาณสักวาอะไรต่อนั่นแหละ
เขาเรียกว่ารอยต่อใช่ไหม รอยต่อไป
ออกไปงมกุ้งก็เคยเห็น
อ๋อ
แต่เรา
ไม่
ไปงมกุ้งอะนะแต่เราไม่รู้ว่า ปลายเขาอยู่ในดิน หรือว่าโคลนออกมาจากลงแม่น้ำ
ไม่รู้
แต่เราไปงมรุ่นนั้นมันออกมาสักวา
วานี่คือ
หนึ่ง
แต่ตะลิง
จากตลิ่งใช่ไหม
แล้วขอดนะนะ
จากตะลิ่งออกมา ประมาณวาหนึ่ง
แล้วตอนงมเนี่ยโตขนาดไหน
โตสิ
โตขนาดไหน
โอ้เห็นเลยเฮ้ย
ไอ้นี่คล้ายๆเราโอบ ข้างบนน่ะเหมื
เขาบอกไอ้กู้ภัยมันยังบอกว่า
อนเราไปงมกุ้งเนี่ยแล้ว
เขาโอไป
ข้างแบบเนี้ย
ก่อนเออ
เนาะ เรางมลองงมเรื่อย
จับไม่ได้
โอบแบบเนี้ย
ไปนะ
ยังโอบไม่รอบใช่ไหม
ไม่รอบสิ
ยังไม่รอบ
ไม่รอบ
แล้วเรา จมเลนลงไปอีกเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเขาจมลงไปอีกเท่าไหร่
นานกี่ปีแล้วครับที่
ก็อายุ14อ่ะ
ตั้งแต่อายุ14
แล้วนี่
ตอนนี้นะคำนวณเปล่งแสงเนาะ
75
อายุ75 61ปีแล้วนะ
มีสอนก็กระเจอจริงไหมมีสอนก็งมกุ้ง
นั่นไง ก็นั่นอ่ะ ก็เพราะงั้น
ตรงนั้นเหรอ
อยู่กับแม่
สอนก็บอก
ตรงนั้น
สอนแกก็ว่าแกงมกุ้งแกกระเจอ
แล้วตลิ่งมันพังไปต้องเยอะแล้วสิ
มันเยอะแล้วนะ
ก็พังไปอ่ะเนี่ยแต่ว่าทีนี้
ตลิ่งพังไปเยอะแล้วอ่ะ
ตอนนี้มันก็อยู่สายน้ำแล้ว
พังไปแยะ แต่ว่าเราไอ้
ตอนนี้มันก็ออกอยู่สายน้ำ
ที่เราไปงมอ่ะ
มันเททางนี้นะมันชันทางนี้นะ
ท่อนโคน
ไอ้
ครับ
กู้ภัยมันที่งมน่ะมันบอกเอือบอวบเนี่ย
ที่ไปงมอ่ะท่อนโคนเพราะว่า
มันกอดไปแล้วตอนนี้จับไม่อยู่
ไอ้ข้างล่างมันจะเป็นโพรง
น้ำมันละ
ครับ
เป็นดินเป็นโพรง
น้ำมันละน้ำมันไหล
มันแรง
อ๋
ข้างล่างอ่ะ
น้ำมันไหล
มันมีที่จับ
อ
แต่นี้กุ้ง
โอ้เห็นด้วยกูภัยจะเห็นแล้ว
ก็จะไปอาศัยอยู่ใน
เขาจับแล้ว
ใต้
ในโพรง
อุ้มแล้ว
ใต้นั้นนะ
ตอนนี้มัน
ใต้
จับไม่ได้ไม่มี
ลองไปตรงนี้ดีไหมพ
ข้างหัวน่ะ แต่ว่า
ระวัดท่าอิฐอ่ะ
วันนั้นนี่นะพูด
ก็ทรงแม่นนะ
โกงๆเลยนะ ตรงที่เรานั่งไอ้กงศาลา
แต่พระจะเข้าได้เหรอ
นั้นจะมีอยู่อีกต้นหนึ่ง
พระจะเข้าได้ไม่ค่อยดู
แต่เราไม่ค่อยมั่นใจ
เหรอ
เขาดูเฉยๆไง
เท่าไหร่เราไม่เคยสัมผัส
มันก็ดูหลวงต่อก็ดูแม่น
ครับ
มันก็ต่อเลย
แต่ว่าทางโน้นน่ะ
แล้วได้จอยมันจะรู้เหรอ
เราไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแต่ทางนี้มี
ไอ้จอย
ถ้า
ทาง
มันรู้เนี่ย
ตรงศาลาว่ามี
อยู่ด้วยอยู่ทางนี้แน่นอน
เรา
ลงเจ้าผี
ตรงศาลา
แค่ไปลัก
เข้าผีเข้า
ศาลากงศาลาลงไปอ่ะ
ดูเฉยๆไงนะไปลักดูเฉยๆ
ศาลาคำว่าศาลานี่คือ
ไปลักดูเฉยๆว่าวัดเนี่ยมีทรงอะไร
ศาลาที่
มันจะมีท่อน
จริงเปล่าเนี่ยต้นจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ
กลางๆและริมซ้ายขวาหรือเอาแค่ช่วงศาลาแหละอ่ะ
ก็นะในระหว่างกงศาลาลงไปนั่นแหละ
ประมาณนั้นนะ ก็แสดงว่าที่เขาเจอที่เขาเห็นเนี่ยคิดว่ามันต้องใช่ใช่ไหม
ใช่ก็ กู้ภัยบอกว่าโอบเนี่ยโอบใหญ่เลย
ก็วันนั้นเนี่ย ที่ไปวันสุดท้ายนะ
แต่จะจับไม่ได้
ครับ
เรานี่ไม่เคยเดินไปไหนเลยไปตั้งแต่6 โมง
มันไม่มีกิ่ง
ครับ
ไปนั่งอยู่เก้าอี้ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ได้เดินเขาเอาขึ้นเอาทางโน้นขึ้นเขาว่าขึ้นแล้ว
อ่า
เราก็ไม่ได้ไปเรารอลุ้นอย่างเดียวที่ว่ามีอยู่สองที่มีอยู่สองที่แค่นั้นเนี่ยกงทลากับ
ตรงนี้ใหญ่
ใต้ลงไปทางโน้น
จริง กู้ภัยเขาก็บอกว่าตรงนั้นเนี่ยเขาสัมผัสได้
เออ
นั่นแหละ
แล้วเขาเจอด้วย
นั่นแหละ เจอแล้ว
นั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละ
แต่เหตุไฉนเวลาเอาเข้าจริงแล้วหาไม่เจอ
ไม่ขึ้น
เออ
ไม่ขึ้น
เขายังไม่อยาก
นั่นคือเรื่องจริง
ไม่
ขึ้นมั้ง
จริง
นี่
เขาจะอยาก
เนี่ยเรามาคิดดูถึงว่า วันนั้นเราถึงถามคนโน้นถามคนนี้กักไปเปล่า
จักไม่ไป จักไม่มา
ไอ้เหลียวมาหรือเปล่า
ก็บอกหาว่าพวกนี้ติดโควิด
ไอ้กักมาหรือเปล่า
หาใครนะ
เราอะนะว่า
ก็ว่าบ้านนี้ติดโควิด
ถ้าหากว่า
เหรอไม่ไปกันเลย
เจ้าแม่ตะเคียนนะเคยสัมผัสคนไหนนี่นะ
ครับ ครับ
พอเหยียบย่างเข้าไปวัดนี่ เข้าตูมเลย
อ๋อ